กูบอกให้มึงรอกูไงมึงจะมานอน คุณกำลังพูดความจริงเกี่ยวกับ ใช่ ดูเหมือนยากที่จะเชื่อมึงเลยนะนี่ คือเหตุผลที่กู ต้องการให้มึงช่วยกูหาวิธี เมียมึงรู้เรื่องนี้แล้วเหรอวะ รู้แต่มันแอบซ่อนเอาไว้เยอะ นะมึงจะไปไหนนะ กูเข้าใจความรู้สึกของกันแล้ว เมียมึงอะมีน้องสาวด้วยแหละ มึงคงไม่รู้เรื่องนี้แล้วสิท่า แล้วตกลงมึงจะช่วยกันไหมเนี่ย แน่นอน อ๋อแบบนี้นี่เอง แกอยากรู้มาวันนี้ก็ไปที่บ้านจีแอลเขาจะพาพวกมึงไปเจอกับนักมายากลด้วยแหละ โอเค เดี๋ยวนะพวกมันรู้เรื่องแล้วเหรอ คนนั้นนะ พวกมึงสองคนให้กูไปด้วยได้ไหมอ่ะ แน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวก่อนสิเบ้ ทำไมมึงถึงช่วยกูล่ะ เพราะกูชอบมึง ทำไมมึงไม่ขอให้ทุกคนมาช่วยกลายเป็นปกติล่ะ หยุดอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เฮ้ยจีเอลอยู่บ้านหรือ ไงไอ้เบ้โอ้กัน นี่เลยนะเพื่อนกูเอง สวัสดีเลยสวัสดีเพื่อน ทำไมมึงขาวจัง มึงโคตรอัศจรรย์เลยว่ะ มันเป็นพันธุกรรม ผิวของมึงน่าทึ่งมาก เฮ้ยดี มึงต้องการบ้าอะไรเนี่ยกูต้องการให้มึงพาไปหานักวิทยากลจากนั้นมึงรออีกเนาะโอเคกูจะรอขอบคุณนะสำหรับการรอ มันเป็นบ้าอะไรกันวะ มึงเจอกูเพื่อมีปัญหาอะไร มันเป็นปัญหาของน้องสาวกูชิกาช่วยน้องสาวกูให้หายเป็นปกติได้ไหมได้โปรดมันเกี่ยวกับส่วนผสมของยาแก้พิษนั่นมันยากไหมที่จะได้มันมา จริงด้วยกูไม่เข้าใจมัน มันคือวัตถุอะไร มันคือน้ำตาของเทพเจ้าทั้งสอง เวทมนต์ของกูมี น้ำตาแห่งพระเจ้าจำกัด แค่ได้ยินก็รู้สึกว่ามันยาก ไม่รู้เลย ใจดีไหม นำพวกกูไปสู่เทพทั้งสองนั้น จำไว้ว่ากูจะไม่เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องนี้ ทำไมมึงไม่ทำล่ะ ไม่ใช่ปัญหาของกู พระเจ้าองค์แรกกำลังหลับอยู่ที่นี่ เคยมีนางมายากลที่เสียชีวิตอยู่ที่นี่เมื่อเขาหลังน้ำตา โทษนะลงจะหลังกูหน่อย โอ้ลืมเลยกูขอโทษนะ